ไหนไปช่วยทางอื่นก่อนทางนี้ยังไหวอยู่
ว่ามีคนเจ็บประมาณกี่คน
โอเค
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
นะคะเป็นการเขตวัดโคกเจริญ อ่าเป็นเหตุว่าสี่จุดนะตอนนี้ควันไฟสงบแล้วนะคะทีม safe ค่ะ ทางเข้าเข้าทางหมู่ซ่อมรถนะคะผู้บาดเจ็บเบื้องต้นประมาณ
มาจากหมู่ร่วมกันดูครับมีอาสาสิบนายครับ
รบกวนขอทีม advance เพิ่มนะคะ
เรือที่หนึ่งครับ เก้าครับผม พร้อมรถสองคันครับแล้วก็อุปกรณ์กู้ชีพครับผม
ถ้าเขาเรียกเราย้ายคนไข้จากที่เกิดเหตุมาไว้ในโซนนะครับ
ให้รอตรงไหนครับ
อ่ารออยู่ตรงนี้แหละครับ
เราอยู่ทีมโซนเหลืองเลยค่ะ
โซนเหลือง
ใครเดินได้เดินไปเต็มสีเขียวตรงสีเขียวเลยนะ
เขาไม่ต้องปิดหรอกเขาไม่เอาหรอก
เดินไปได้เลยจ้ะเดินไปได้เลยใครเดินได้สีเขียวเดินไปเลยค่ะเต็นสีเขียวนะคะตรงนั้น
ไม่ต้องติดใช่ไหมครับ
ไม่ต้องติดก็ได้ค่ะ
คนไข้ช่วยร้องดังๆหน่อยค่ะ
สีแดงอีกหนึ่งสองเดินตัวขึ้นย้ายนะคะหนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวเตรียมวางคนไข้นะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม คนไข้เจ็บน้อย
พี่บล็อกอยู่พี่บล็อกอยู่
สายละเพชร
นี่เหลืองก็ต้องรอขึ้นย้าย
สีเหลืองนี่
เอาสีสีแดงก่อนสีแดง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 ตรงนี้คุณก็เดินตรงนี้สองคน นี่ของคนนี้ก่อนก่อนหมดแล้วนะคะ สีเหลืองอันนี้
นกหวีดนกหวีดเป่า
สีแดง
เคลื่อนย้ายเลยเคลื่อนย้ายก่อนสีแดงอ่ะ
เคลื่อนย้ายสีแดงก่อน
ขาขยับได้ไหมยาย ขาขามีแผลนะขามีเลือดออกขาขาขวามีเลือดออกนะเช็คด้วย
คอล่าเพิ่มค่ะ ไหน คอล่าเอากระเป๋ายามาด้วย
กระเป๋ายามาด้วย
สีแดงไม่เคสนะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วใส่คิ้วเอา
ขออนุญาตโมโห parking parking จากรถนี่ parking รถ advance หนึ่งคันเสร็จรถ advance หนึ่งคันถอยมาเลย
เป็นเคสผู้หญิง
ก่อนเลย
บอกว่าน้องปกติแล้วก็ ทำชีพจรได้นะรอยช้ำเลทเลทห้าแขนสี่ ทำเบื้องต้นเป็น on tube คิวเบอร์ยี่สิบห้ามา
on board เลย
ก็ on ไอ วี
มาจากไหนครับ
ปุ๋ยครับ
อ๋อดงขุย
ดงขุยครับมาจากสามคนคนขับครับ
สามคนรถกี่คันครับ หนึ่งคันครับผม
สีแดงสีแดง
ถ้าถ้าถ้าติดไม่ถึงติดแค่อันเดียว เคลื่อนย้ายเลย
เคลื่อนย้ายครับอันนี้คนไข้สีแดงบอก
ครับ
สีแดงใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
ยกปุ๊บมาครับ
มีสีแดงอีกอ่ะอันนี้สีแดง หญิงอายุ สี่สิบ ปี นอนหายใจละรวยแผลไหม้ตามตัวและในปาก
สีแดงนะแดงนะ
รอบสุดท้ายเลยนะ คนเนี้ย คนนี้ไม่เป็นไร รอก่อน
เขาบอกให้นอนนิ่งๆเห็นไหมเนี่ยขยับไม่ได้
ได้ไหมได้ไหม สีเหลือง
ใช่ไหม สีเหลืองเดินได้อะพยุงเดินไปนู่นเลย
ไอ้ดูเดินได้ไหม
เหลืองมาเลย
สีแดงอันนี้สีแดงอีก
ย้ายได้ครับได้เป็น
คนนี้ค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
เตรียมคิวว่าสุดได้เคสนี้ เก้าเปล่าไปด้วยไปแล้วอันนี้โผล่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใครก็ได้มาส่ง
หกดูเนี่ย เรื่องของผม
ขอไอวี
Parking parking loading อ่า parking จัดรถที่พร้อมที่จะเป็นแอร์ได้ที่อ่าที่จะเป็น advance ได้มาหนึ่งคันด่วนหนึ่งคัน
ขออนุญาตนะครับ จากอบตชนแดนห้านายครบครับ
ครับผม
ตอนนี้ขอกลับครับเพลิงไหม้ดับหมดแล้วครับ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
รายงานครับ
ครับผม เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
รถที่เป็น A ได้คันไหน
คันได้ได้เอามาเลยครับรถที่เป็น A ได้
เอาคนนี้เข้า
ขอเอาเกมนี้ไปก่อน
นี่นี่ครับ แมนมาด้วย
เตรียมคิวครับ
เอาเอาคนนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรถของผมก็เอาคนไข้ advance ไปนะเดี๋ยวมีพยาบาลไปด้วยคนนึงน้องเนเอ้น้องไปไปโรงพยาบาลนะเอาคนนี้คนนี้ขึ้นได้เลยครับ ที่
ล่างครับ
ขออนุญาตโกหก กู้ชีพชนแดน loading
ครับครับ
กู้ชีพชนแดน loading น้ำส่งคนไข้หนึ่งรายนะใช้รถของชนแดนสงเคราะห์พร้อมพยาบาล หนึ่งคนกันมีแผลที่ท้องไส้ไหลไส้ไหล
พอเดียวนะ สี่คนเนอะ สี่คนสี่คนนั่นนั่นหัวท้ายสี่คน แล้วสั่งพยานหนึ่งสองสาม อันนี้ขึ้นรถ advance นะ
อันนี้เหลืองใช่ไหมพี่ เหลืองนะเหลืองครับพี่ ผู้ที่ชนแดน loading ผู้ที่ชนแดน loading
น่าจะ hyperven เป็นแผลถลอกเฉย
อ๋อไม่ยอมไป
ตัวเล็กๆถ่ายเขาให้เก่าไว้
ไปก่อน
เด็กครับต้อม
เลือดไหลอ่ะ
ทำเรียก น้ำไม่ต้องใส่ลง
เดินได้ไหมนอนนอนอยู่เนี่ย ขออนุญาตขออนุญาต parking loading ขอรถ advance หนึ่งคันปล่อยไปเลย
ขอรอคันที่สองบอกว่าสี่ต่อ
ขอเอาคนที่ดามขาไปก่อนนะครับต่อไปนะจุดต่อไปต่อไป
ขออนุญาตครับผม
อันนี้เราต้องรอได้มี
Parking loading เตรียมรถเหลืองเตรียมรถเขียวไว้ด้วย อันนี้ อ่า
ข้อสอง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คนไข้ไม่วิกฤตนะครับ ปกติใช่ไหมครับปกติครับผม
แกเป็นจริงปะเนี่ย เดินอันนี้เดินไม่ได้ใช่ไหมเดินไม่ได้ใช่ไหมเดินไม่ได้ เอาพยายามหาวิธีเอาขึ้นรถไปเลย